สวัสดีมิตรรักที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาอัปเดตไม้เนื้อเยื่อนะคะ ที่เรอนุบาลไว้นะคะ ทุกคนอันนี้เป็นแดดในช่วงสี่โมงถึงสี่โมงครึ่งนะคะ ในช่วงสี่โมงถึงสี่โมงครึ่งก็จะโดนแดดประมาณนี้นะซึ่งตอนนี้นะคะเรได้ทำการลงวัสดุปลูกครบเจ็ดวันแล้วนะคะ วันนี้วันที่สิบสามเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนมาอัปเดตว่าน้องๆเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวดูเบื้องต้นตอนนี้นะคะ เรทำการเนี่ยนะคะ ปรับสภาพแวดล้อมของเขานะคะ ทุกคนก็คือ เปิดฝากล่องอบนะคะ คือตอนแรกก็จะปิดไว้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คืออบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะตอนนี้เริ่มเริ่มเปิดนะคะ เปิด เปิดหนึ่งรูครึ่งหนึ่งอย่างนี้นะคะ ทุกคนเปิดไว้ประมาณนี้นะคะหนึ่งเลยนะคะ เพื่อปรับสภาพแวดล้อมให้เขานะคะ เพื่อ อ่าเดี๋ยวสักประมาณหนึ่งเดือนนะคะเรก็จะนำเขาออกมาเลี้ยงข้างนอกนะคะ ทุกคนเขาจะได้แข็งแรงตอนที่เขาออกมาอยู่ข้างนอกนะคะ เขาก็จะได้ไม่ยุบตัวนะคะ เขาจะได้เข้ากับอากาศภายนอกได้นะคะ ตอนนี้ยังอยู่ในบ้านอยู่นะคะ ทุกคนคะอ่าก็คืออันนี้หนึ่งสัปดาห์แล้วนะคะ อีกหนึ่งสัปดาห์จะเอาไปไว้ข้างนอกบ้านนะคะ ทุกคนก็คือให้เขารับแดดรำไรจริงๆนะคะ ทุกคนค่ะอันนี้อยู่ในบ้านนะคะ โดนแค่แดดส่องมาถึงเท่านั้นนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าน้องๆเป็นอย่างไรบ้างนะคะ นี่นะจ๊ะ นี่ ตอนนี้เขาจะเริ่มมีอาการ ใบล่างนะคะ เป็นสีเหลืองๆนะคะ เนี่ยนะคะ อันนี้เคยบอกทุกคนไปแล้วว่า ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะราก เป็นเพราะวัสดุปลูกที่แฉะจนเกินไป หรือว่าเป็นเพราะว่า ในกล่องอบมันร้อนเกินไปนะคะเดี๋ยวอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันเนี่ย ใบล่างนะคะ ก็จะมีอาการใบเหลืองนะคะ ทุกคน อันนี้ตัดไปแล้วนะคะ ทำการตัดไปแล้ว ตอนนี้เขามีใบใหม่มาให้เดนะคะ เกือบทุกต้นเลยเนี่ย อันนี้ก็เป็นใบใหม่แล้วก็คลี่ใบเนี่ยอย่างกระถางนี้นะคะ ก็มีใบใหม่แล้วก็คลี่ใบนะคะ ทุกคน อันนี้น้องที่เป็นฟอร์มกอนะคะ ที่มีหลายๆต้นนะคะ ตอนนี้เขาก็จะมีใบที่มีลักษณะเหลืองๆช้ำๆนะคะ เดก็จะตัดได้นะ เดก็จะพยายามที่จะตัดใบเหลืองออกนะคะ ในวันนี้นะคะ ตัดเท่าที่จะตัดได้นะคะ ใบไหนที่ตัดไม่ได้ก็ก็จะไว้อย่างนั้นนะคะ อย่างอย่างกระถางนี้นะคะ อ่า อย่างเงี้ยเดก็จะตัดออกมันตัดง่ายนะ อย่างเล็กๆกอๆอย่างนี้ตัดไม่ได้ก็ปล่อยนะคะ ก็อยากรู้นะคะว่าเป็นอย่างไร จะไม่รดน้ำแล้วนะ เพราะว่า ได้รดยากันราหลังจากที่ลงวัสดุปลูกไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ ทุกคน เนี่ยนะคะ น้องๆเขาก็ประมาณนี้นะคะ มาอัปเดตให้ทุกคนเห็นนะคะ เผื่อว่าใครสนใจอยากลองอนุบาลเนื้อเยื่อเองนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้นะจ๊ะเนี่ยใบเหลือง ใบเหลืองทุกต้นทุกกระถางเลยนะคะ เนี่ยนะจ๊ะ อาการของน้องเขาก็ประมาณนี้ วันนี้ถือว่ามาอัปเดตในวันที่เขาครบเจ็ดวันที่ลงวัสดุปลูกนะคะ อันนี้ก็มีใบใหม่มาแล้ว เป็น กรรไกรที่เล็กที่สุด นี่ก็จะเป็นกรรไกรที่จะนำมาตัดนะคะตอนนี้อันนี้คือเรฆ่าเชื้อนะคะฉีดแอลกอฮอล์ด้วยนะทุกคนนะ ก็ตัดเท่าที่จะตัดได้นะคะ อันนี้ก็เป็น คือถ้าอาการใบเหลืองอย่างนี้นะคะก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งเลย น้องเขาอาจจะแบบว่าโอ้ยทุกคนมองไม่เห็นตอนเรตัดใช่ไหม เนี่ยนะคะคือใช้มือเดียวนะคะแล้วก็ตัด ให้ทุกคนดูกรรไกรก็ฆ่าเชื้อด้วยนะป้องกันนะคะเราอุตส่าห์ฉีดกันราแล้วนะคะเพราะว่าการอนุบาลเนื้อเยื่อนะคะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือน้องๆเขาต้องปลอดเชื้อนะคะเพราะว่าเวลาเขาอยู่ในกล่องที่เลี้ยงในวุ้นอ่ะเขาจะอยู่ในห้องปลอดเชื้อนะคะทุกคนค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นการเปิดปรับสภาพแวดล้อมให้เขาเลยนะเนี่ยเปิดแบบนานมากเลยนะเพราะว่าไม่ได้เอาออกมาตัดเป็นกระถางนะคะ อันนี้คือแบบว่าเหมือนดินปลูกเขาจะไม่โดนรากนะก็ อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่จะทำให้น้องแบบ ไม่ได้รับความชื้น แล้วก็ไม่ได้รับอาหาร อ่ากระถางนี้ อ่าตัดง่ายหน่อยอ่าตัดเลย ประมาณนี้นะคะ มีตรงไหนยังไม่ตัดอ่านี่นะจ๊ะ อืมตัดแล้ว ใบไหนอีก คือล็อตเนี้ยได้มาไม่ค่อยด่างไม่ค่อยเยอะนะคะทุกคนถ้าด่างเยอะนี่เรจะแบ่งนะ คือ ถ้าสมมติว่าน้องเขารอดใช่ไหมถ้าน้องเขารอดนะคะแล้วก็ อ่าทำไมมันสูงเนี่ยตัดแล้วถ้าถ้าสมมติว่าเซตเนี้ย มันด่างเยอะแล้วรอดเลยก็จะนำมาแบ่งนะคะแบ่งปัน ให้ใครที่แบบรักเสน่ห์จันทร์ลองไปเลี้ยงดูนะคะแบ่งปันในราคาแบ่งปันนะเหมือนที่แบบ ลองดูนะคะเพราะว่าสายงบน้อยเรเข้าใจนะคะทุกคน อันนี้ที่เรเลี้ยง เนื้อเยื่อเนี่ยก็เป็นเพราะว่าสายงบน้อยนะคะเรก็อยากรู้นะคะทุกคนก็ลองเลี้ยงดูนะคะ ตอนนี้ราคาที่ไม่ใช่ตอนนี้ในไม้ที่ไม่ใช่เนื้อเยื่อนะคะราคาก็ลงเยอะนะคะ ก็ใครสนใจก็ตามสะดวกเลยนะแต่ว่าเนื้อเยื่อเขาก็ เลยก็อยากทดลองเลี้ยงนะคะ ทุกคนจะได้ดูนะคะว่าเลี้ยงสำเร็จหรือเปล่านะคะซึ่งตอนนี้ก็มีทั้งที่น้องยุบตายแล้วก็น้องที่กำลังโตนะคะแต่ว่า ความสำเร็จที่แบบว่าโตจนสามารถขยายพันธุ์ต่อได้ยังไม่มีนะคะ
แต่ก็มีมิตรรักของเรหลายท่านนะคะที่ทำสำเร็จนะก็มีการคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังบ้างนะคะอย่างเช่นว่า เลี้ยงเจริญเติบโตดีบางท่านก็บอกว่า คือโตดีโตเร็วนะคะบางคนก็ยกยอดแล้วนะคะทุกคนค่ะคือมันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะสำหรับไม้เนื้อเยื่อนะคะทุกคนแล้วโดยเฉพาะสายงบน้อยอย่างเรานะคะซึ่งเสน่ห์จันทร์บุษราคัมเนี่ยมันเป็นไม้ด่างที่ราคาค่อนข้างจะแพงเนาะถึงแม้ว่าตอนนี้ราคาก็จะลงอยู่ก็ตามแต่เขาก็ยังเป็นไม้ด่างราคาแพงนะคะก็ ไม้เนื้อเยื่อก็เป็นอีกทางเรื่องหนึ่งของสายงบน้อยนะคะประเด็นก็คือเลยเลยก็อยากรู้ว่า เรอะจะทำสำเร็จหรือเปล่านะคะแล้วก็ทำให้ทุกคนได้ดูด้วยนะคะว่าอย่างมือใหม่อย่างเรเนี่ยยังไม่เคยทำอ่ะจะทำได้ไหมเพราะว่าถ้าเรทำได้เรก็คิดว่าเรก็เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะทำได้นะคะก็คือรีวิวตามความจริงนะคะแล้วเราก็อย่าโลกสวยนะอย่างเนื้อเยื่อเนี่ยนะคะเวลาที่เราปลูกเลี้ยงนะคะเนื่องจากว่าต้นของเขาที่ต้นเล็กนะคะรากเขา อาจจะยังน้อยอยู่รากเขาเล็กนะคะการหาอาหารก็น้อยการเจริญเติบโตของเขาเนี่ยก็อาจจะโตช้ากว่าไม้แบบอื่นนะคะนี่เราก็ต้องทำใจนะคะทุกคนก็วันนี้ก็มาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูแล้วก็มีการดูแลเล็กๆน้อยๆนะคะให้ทุกคนดูนะเดี๋ยวรอบต่อไปถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังอีกค่ะสำหรับมิตรรักท่านใดนะคะที่สนใจการอนุบาลเสน่ห์จันทร์บุษราคัมเนื้อเยื่อก็อย่าลืม ติดตามนะคะใน อี พี ต่อไปต่อไปนะคะใน คลิป เทคนิคอนุบาลเสน่ห์จันทร์บุษราคัมเนื้อเยื่อนะคะเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูเรื่อยๆนะคะไม่ว่า เดจะดูแลเขาอย่างไรวัสดุปลูกอย่างไรอะไรใดๆการให้ปุ๋ยนะคะก็จนกว่าเขาจะอยู่รอดหรือว่าเขาอาจจะยุบไปเนี่ยเราก็มารีวิวตามความจริงเลยนะทุกคนนะและสำหรับใครที่สนใจการสร้างรายได้จากไม้ด่างแบบสไตล์คนงบน้อยเนี่ยค่ะก็อย่าลืมนะคะกดติดตามช่องเรไรไว้ด้วยนะคะจะขอบพระคุณมากๆเลยแล้วมาดูกันนะคะว่าเรจะทำได้หรือเปล่าคะทุกคนสำหรับคลิปนี้เรต้องลามิรักทุกท่านไปก่อนนะคะจนกว่าจะพบกันใหม่ค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเลี้ยงไม้นะคะคลิปนี้เรไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ